เขาบอกมีโปรโดยสกี้เหรอ เขาหามาจากไหนกันวะตีเองเหรอหรือว่าเปิดแพ็คได้กัน
น่าจะเปิดได้บ้างตีเองบ้างนะพี่
ใช่เหรอ กิจเก่าแล้วปะกิจเมื่อนานแล้วใช่ปะ
ถ้าตัวพวกนี้ก็น่าจะใช่พี่
ไม่เป็นไร ขวาไม่ได้ไม่เป็นไร
นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมบอลอยู่กลางสนามพร้อมที่จะเริ่มแล้วครับ
มีวิธีเล่นอยู่
ฟรีคิกจากผู้ตัดสินเท่านั้นไม่ได้ฟักอะไรต่อละครับ
มีวิธีเล่นอยู่
คามาวินก้า กาก้า
ได้โอกาส เก็บไว้หมดแล้ว
แวร์เนอร์
ทำท่าจะเปิดบอลเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู โคลเซ่ ได้โอกาสแล้ว โอโต้กลับเร็วมาแบบนี้คู่ต่อสู้ไม่ทันแล้วน่าจะได้แต่เขาพลาดครับ
นี่เป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยนะครับที่เขาได้มายังไงก็น่าจะต้องทำได้ดีกว่านี้ครับ มัทเทอุส รอยส์
โอ้ล้ำ
อยู่สูงกว่ากองหลังอย่างนี้ก็ล้ำหน้าละครับ
รูดิเกอร์ มัทเทอุส โทนี่โครส
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ลาม ลาม ลาม
เปเล่
ไม่มีใครครองบอล
อะไรไข่มุกดำ
โรเซ่
ไอ้เหี้ยมาเซโลไอ้สัตว์วิ่งมาได้นะไอ้เหี้ย
คามาวินก้า โกเรสกา เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
เขาสลัดตัวประกบหลุดไปได้แล้วได้ยิงนี่ถือว่าเป็นการ ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
มาเซเลอร์
มิลิเตา มัทเทอุส
เป็นใบเหลือง
เอาใบเหลืองมึงพูดได้ไงเนี่ยมันยังไม่ได้แจกใบเลยมึงบอกกูเป็นใบเหลืองซะแล้ว ยังไม่ได้แจกใบเหี้ยอะไรเลย
ฟรีคิกเร็ว
บอกใบเหลืองซะแล้ว
กาก้า คามาวินก้า
มีโอกาสเปิดบอล
อะไรอ่ะ
พอได้ฟรีคิกมันอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเลย
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยล้มอย่างเดียว
อย่างนี้โดนเหลืองเหรอครับ
อะไรอ่ะ
ประตูอย่างสวยงาม
โคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้โห
คุยอะไรอ่ะ
เลือดเย็นจริงๆครับ
ไอ้สัตว์
นิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลย
ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ในที่สุดก็ได้ประตูแรกของเกม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนรอคอยอยู่เลยครับหวังว่าเกมซึมๆอึดอัดก่อนหน้านี้จะเปลี่ยนไปได้แหละครับ
คุย
จ่ายบอลเหมือนเยี่ยว
เปเล่
จ่ายบอลแบบว่าอ่ะเอาไป
ฟิลิปลาม
ปวดกะโหลกไอ้เหี้ย
โทนี่โครส
มันอาจจะแค่ปวดท้องพี่ไอ้เหี้ย
รอยส์ รูดิเกอร์
โคลเซ่ พาบอลบุกขึ้นหน้า
เปี้ยง
แวร์เนอร์โอกาสทองขนาดนี้ยังมาพลาดอีก
ไม่รู้ผิดไปขนาดนั้นได้ยังไงนะครับเหลือเชื่อจริงๆ
เป็นเยี่ยวจ่ายเป็นเยี่ยววันนี้
มาเซโล เปเล่
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
นักเตะมึงโดนขู่ฆ่าปะเนี่ยเหี้ย โดนขู่ฆ่าปะเนี่ยแต่ละองค์
ครองบอลนิ่งๆเก็บบอลเลยยังมีโอกาสอยู่
รับงานมาเนี่ยพวกมึงอะ เหมือนรับงานกันมาเลยอะ เหี้ยบอลงานไอสัตว์
ฟิลิปมา โทนี่โครส
ลอยส์ กะจังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
ไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลยไอ้สัตว์
รอยส์ โรดิโก้
โดนขู่ฆ่าแน่100%ไอ้เหี้ย
จบครึ่งแรก
ไม่ตะกี้นี่กูยิงดีแล้วนะเว้ย
ท่านผู้ชมครับเราไปชมเกมการแข่งขันกันที่ซานติโกเบอร์นาเบล
กูไม่ได้ยิงน่าเกลียดอะไรเลยนะเว้ย
โทนี่โครส
เฮ้ยกูจ่ายบอลแบบว่าไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยกูไม่น่าแพ้ไอ้เหี้ยนี้นะเอาพูดตรงๆอ่ะ
กาก้า เปเล่ โกเรสกา คามาวินก้า
ไม่น่าเพอ่ะ ไม่น่าโดนยิงด้วยไอ้เหี้ยโดนยิงวะเนี่ย
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
แวร์เนอร์
โอ้โหโทนี่โค้ด
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
ลูกนี้แนวรับอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็ออกมาป้องกันได้สำเร็จ
รอยส์
โอ้เขาผ่านไปแล้ว เป็นลูกยิงที่คมกริบ
โอ้โห
น่าจะตีเสมอได้แต่ไม่ใช่ละครับ
คามาวินก้า
เฮ้ยดาวดำนะมึงไอ้เหี้ยมึงคือแรงดาวดำนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแรงมึงลดเยอะจัดเลยนะถ้ามึงโดนเนี่ย
รอยส์
โอ้
มีโอกาสทำสกอร์โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้ โอ้
โรดิโก้ เปเล่ มัทเทอุส แวร์เนอร์
โอ้
เบรเม่
สกัดได้แบบแม่นยำ
โอ้ โอ้โอ้
เสียงบอล
มึงไม่จับบอลไหลเฮีย โค้ดไปจัดให้ลูกนี่สัตว์
ผลโค้ช
เอ้ยเฮีย
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
เออโทนี่โค้ดปั่นคืนสวย
คุย
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนี๊ยบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
ไอ้เฮียเวอร์เนอร์ก็ไม่เอาบาทเอาไอ้เฮียวิ่งเข้าไปประตูกูมาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ตีเสมอได้ 1-1
ๆโรดิโก
โอ้ยลามึงเหมือนไอ้เฮียร้อยมึงเหมือนมึงไม่วิ่งเลยอะ
แวร์เนอร์ โคลเซ่
เป็นการ
ล้ำมะเนี่ยไอ้เฮีย
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ไม่ล้ำหรอเอ้ยสัตว์ล้ำดิ
ผู้เล่นต้องชนะครับเมื่อธงจะช่วยสะบัดขึ้น
ไอ้เฮียเหมือนมึงไม่เอาเลยอะลามอะเหมือนมึงไม่เอาไอ้เฮียอะไรเลยอะ
ดูเผินๆครึ่งแรกนี่ ก็มีโอกาสล้ำอยู่เหมือนกันครับ ท้ายจังหวะที่ภาพช้าจะได้เห็นกัน
สัตว์
มันเป็นการล้ำจริงๆครับ
ไอ้เฮีย ร้อยไม่เอาอะไรเลยอะ
มิลิเตา
เฮียโกเมสตัวเป็นควายเลยนี่หว่าไอ้เฮียโกเมสเนี่ย
โกเรสกา
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
ยิงยัดแม่งไปเลยสัตว์
ลูกนี้ได้ยิง หยุดดีมาก เข้าปั๊มได้เร็วจนเป็นบอลทุ่ม
โกเรสกา มาเทอุส
คืนบอลมาที่โกเรสกา ยิงได้เฉียบขาดรอดแล้ว
มึงไม่เอาซ้ายอ่ะขยับตีนซ้ายแล้วยิงโค้งอ่ะไอ้เฮีย
เตะมุมโดยชวายสไตเกอร์ นั่นฟาว
เออ
มันจะเป็นลูกฟรีคิก
ไอ้เฮีย ใครยิงดีวะเนี่ยไอ้เฮีย มุลเลอร์นั่น
เขากำลังจะไปยิงลูกฟรีคิกมีตัวพุ่งออกมาบล็อกลูกฟรีคิก
เออยิงติดแม่งอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยใจเย็นโทนี่โค้ดมึงจะไวอะไรขนาดนั้นนะ
อาจจะจบลงด้วยเกมที่ไม่เสมอก็ได้ถ้ามีผู้ยิงประตูชี้ขาดในช่วงท้ายเกม
โทนี่ โครส แวร์เนอร์
ผู้ตัดสินที่4ชูป้ายว่าต่ออีก3นาที
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนาทีบาปเฮ้ย เฮ้ยเฮีย
เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
อุ้ยกลับไปสัตว์
โทมัสมุลเลอร์ไปโกเมสวิ่งดิ
เป็นจังหวะที่
โกเมสโอ้โห
เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ต่อเวลา มันเล่นยากจังวะไอ้ยี่กูเจอกับโวหนึ่งเนี่ยไอ้สัตว์
เอาละครับ ตอนนี้ ครึ่งแรก
มันเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เปเล่ มุลเลอร์
คืนบอลให้กับเพื่อน พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ไปโทมัสเปิดโกเมสไปนั่นน่ะโกเมสอะตัวสูงอะโอ้โห
ลูกนี้มงได้ดีแต่ว่าผู้รักษาประตูเยี่ยมกว่า
มงอย่างควายตัวก็สูงมงอย่างควายอะ ล้ำจาน
วินิซิอุส
จานไอ้เหี้ย
โอ้โหยิงโด่งอย่างนี้ก็ล้ำแล้วครับผู้ช่วยไม่พลาด
แนวรับไม่กลัวแล้วครับแบบนี้ตราบใดที่แนวรุกยังมีปัญหาในการแก้ปัญหาตำแหน่งยืน โกเรสกา
ไป
ชวายสไตเกอร์
ยิงขวาไปโอ
ยิงได้ดี้
ยเหี้ยยังรับได้ไอ้สัตว์
เตะมุมโดยชวายสไตเกอร์
โกเมส
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
เข้าดิ ไอ้เหี้ยมันก็ไม่เอาประตูเข้าไปวะลูกบอลน่ะ ไม่ได้มีควยอะไรเลยไอ้เหี้ยไม่ได้มีควยอะไรเลย
ทีมนี้ เล่นได้อย่างเข้าขาดู
ไม่ได้มีควยอะไรเลย
ก็พาบอลผ่านไปได้
สวยพี่
เมื่อลดการจ่ายบอลแบบพร่ำเพรื่อและไม่ครองบอลนานจนเกินไปทำให้ทีมเริ่มกลับมาครองเกมได้
เฮ้ยมึงไม่มารับบอลวะไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งหนีบอลหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงเนี่ย
เหลืออีก2 นาที
มูลเลอร์
พาบอลบุกขึ้นมา
เอากูโดนอีกเอาโอ้
ลูกนี้โอ้โหติดมือ
มันจะวิ่งหนีบอลทำไมอ่ะ
เริ่มต่อเวลาพิเศษครึ่งหลัง
ไอ้เหี้ยบอลก็อยู่อ่ะมึงไม่วิ่งไปรับบอลน่ะไอ้เหี้ย
เหลือเวลาอีก 15 นาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษ
มุลเลอร์
เล่นได้ดี
แวร์เนอร์
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยน่าจะเลี้ยงเข้าไปหน่อย
จังหวะปะทะได้ดี
รีบเกิน จานปล่อยฟาวดิไอ้สัตว์
ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในตำแหน่งที่อันตราย
สวยจาน ระยะนี้ไม่มีพลาด
ไอ้เหี้ย
มึงจะเอาใครลงมามึงเอามาไอ้สัก ลูกตัดสิน
ได้ลูก
เออ
ฟรีคิกมหัศจรรย์
ไอ้สัตว์บัต
ไอ้เหี้ยสวย
แต่ผู้
เตียน
สัตว์มาดิ
รักษาประตูหมดสิทธิ์
ไอ้เหี้ย
นิ่มๆง่ายๆปะ
เขายิงได้อีกแล้วกับลูกแบบนี้
ซึ่งบ่อยครั้งนี่เราอาจจะเห็นการยิงลักษณะแบบนี้ผิดเป้าหมายไปไกลนะครับ
ปั่นโค้งๆหลุดมือไปเลย
แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้ครับที่ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางเป๊ะเหลือเกิน
ตีไข่แตกไล่มา 2-1 มันอันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
คามาวินก้า ลุยส์ฟิโก้ เปเล่
เดี๋ยวมึงวิ่งมาสอดดิเอ้าตัวมึงเป็นควายเนี่ยไอ้เหี้ย
ลูกนี้ได้
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุด
โกเมสไอ้สัตว์
แค่นั้นโกเมสโหม่งอย่างนี้
สวยเลย
ควาย ตัวเป็นควายไม่หม่งเลย
มันควรจะเป็นอย่างนี้ทั้งเกมละ มันควรจะเล่นอย่างนี้ทั้งเกมแล้วเนี่ยไอ้โกเมสเนี่ย
มันเป็นอีกหนึ่งประตูที่ทำได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วเป็นประตูทิ้งห่างออกไป
โดนเข้าไปแบบนี้ก็จุกแล้วครับสำหรับคู่แข่งที่ต้องตามหลังเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นการโหม่งที่แน่นอนจริงๆนะครับทำได้อย่างแม่นยำแล้วก็เด็ดขาดมาก
ช่วงต่อเวลาเหลืออีก2 นาที
เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เป็นการพลิกมาที่คล่องแคล่วมากหมายเลขติโมแวร์เนอร์
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ทำประตูได้อย่าง
ไม่มีเหี้ยอะไร
กดไปดิ 3เม็ด
สวยงาม
เลย
รวดไอ้สัตว์
เป็นวันที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลยสำหรับผู้รักษาประตู
เรียกความมั่นใจกลับมาพี่
ยิงไล่มาที่4-1
ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย
ในใจมึงคิดอย่าตบดาวดำแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมือสั่นไปแล้วไอ้สัตว์
เออ ห่วย